ยุคานิอาสปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หนังยางมีไหมหนังยาง
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสส ติ สมาธิเนมิตสาวุทันตังอิเมขลังอุทิตโกราชเสนมาลังอาณาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลขมภิโยติตสัพพราติโครัมปนาลวกมาธรรมทัตยาขันขันเตสุตังตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติอัตตภูตังทาวาติจากกรรมสเนวสุตารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตภาคมติหัตถสุตารุนันตังทาวันติโยชนะมทังปุริมาลวันตังเอเตปิสังฆธรรมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาธมุจรังอิวะคามินียาจินจายตุทวจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจตวาทะเกตุงวาตาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทกนันทภุชคังวิพุตังมเหติงโพเตนะเถระภุชเกนะตัมมาปยันโตเอตุปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทปิภุชเกนะสุทังคหะตัมปัมมังวิสุทธิจุติเมธิกกาภิปานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันเตอิตวานาเนกวิวิตานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย
น้องเมย์
โหหิตายสัพพปานินางโพเลตวาปารมี
น้องเมย์ บางอาอีท
ปาโตสังโฆติโมตมัง
น้องหมีบางอาอีท
เตนะสัจวัชเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสัตยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคากังสุมังคลังสุปาปาตังสุติตังสุปโนสุมโหโตจะสุยิงสัมปัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเทเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตาเตปทากิเน
ภวตุสัพพมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
อ่าเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็